นี่คือเจ็ดสิ่งที่ผู้หญิงอยากบอกผู้ชายโดยผู้หญิงหลายคนอาจไม่พูดตรงๆแต่ลึกๆแล้วรู้สึกและอยากให้ผู้ชายเข้าใจ หนึ่ง ฉันอยากให้คุณใส่ใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆบ้าง แม้เรื่องเล็กน้อยเช่นการจำวันสำคัญหรือถามไถ่ตอนเธอเหนื่อยจะดูไม่สำคัญในสายตาผู้ชายแต่สำหรับผู้หญิงมันคือการแสดงออกถึงความรักไม่ใช่แค่คำพูดแต่คือการกระทำเล็กๆที่ทำให้เธอรู้ว่าเธอมีความหมายและคุณใส่ใจในรายละเอียดของเธอจริง หาหะ สอง อย่าคิดว่าเราโอเคกับทุกอย่างเพียงเพราะเราไม่พูด หลายครั้งผู้หญิงเลือกเงียบไม่ใช่เพราะไม่รู้สึกแต่เพราะไม่อยากทะเลาะหรือกลัวจะดูงี่เง่าแต่ข้างในเธออาจเจ็บปวดผิดหวังหรือเหนื่อยใจผู้ชายต้องเรียนรู้ที่จะสังเกตและกล้าถามเธอว่าเป็นอะไรไหมแบบที่เธอรู้ว่าคุณจริงใจไม่ใช่ถามแค่ตามมารยาท สาม ขอแค่ความซื่อสัตย์ไม่ต้อง perfect เธอไม่ได้ต้องการแฟนที่สมบูรณ์แบบแต่ต้องการแฟนที่จริงใจไม่โกหกไม่ซ่อนไม่เล่นกับความรู้สึกของเธอความไว้ใจเป็นสิ่งที่สร้างยากและพังง่ายมากถ้าคุณมีความผิดพลาดจงกล้ารับผิดอย่าปล่อยให้เธอรู้ความจริงจากคนอื่น สี่ อย่าลืมทำให้เรารู้สึกว่าถูกเลือกอยู่เสมอ เมื่อคบกันนานบางคนเริ่มละเลยลืมดูแลลืมทำสิ่งโรแมนติกเหมือนวันแรกๆผู้หญิงไม่ได้ต้องการของแพง แต่เธออยากรู้ว่าคุณยังเลือกเธออยู่ไหมทุกครั้งที่เธอรู้สึกว่าคุณทำเหมือนเธอเป็นของตายมันคือรอยร้าวเล็กๆที่สะสมไปเรื่อย ฮ่าฮ่า ห้า เราต้องการพื้นที่ให้เป็นตัวของตัวเองด้วย ผู้หญิงก็ต้องการอิสระไม่ได้อยากเป็นเจ้าของหรือควบคุมคุณและก็ไม่อยากถูกควบคุมเช่นกันเธออยากให้คุณเข้าใจว่าการให้พื้นที่ไม่ใช่การละเลยแต่คือความไว้ใจและการเคารพตัวตนของกันและกัน หก เราต้องการให้คุณเป็นผู้ใหญ่พอที่จะแก้ปัญหาไม่หนีมัน เมื่อมีปัญหาความรักที่มั่นคงจะเติบโตได้ถ้าทั้งสองฝ่ายพร้อมเผชิญและแก้ไขไม่ใช่เงียบหนีหรือทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเธออยากได้ผู้ชายที่พร้อมพูดคุยเปิดใจไม่ใช่ใช้อารมณ์หรือหายไปปล่อยให้เธอรับมือคนเดียว เจ็ด บางทีเราแค่ต้องการให้คุณอยู่ตรงนี้ตอนที่เราไม่โอเค บางครั้งเธอไม่ได้ต้องการคำแนะนำหรือวิธีแก้ปัญหาแค่ต้องการให้คุณฟังจับมือกอดหรือแค่อยู่ตรงนั้นกับเธอแสดงออกว่าคุณไม่ทิ้งเธอในวันที่อ่อนแอแค่นั้นก็เพียงพอแล้ว ความรักไม่ใช่แค่การได้ครอบครองแต่คือการเติบโตไปด้วยกัน หลายครั้งผู้ชายคิดว่าแค่รักก็พอแต่ในความจริงความรักต้องมีความเข้าใจความใส่ใจและการเติบโตไปด้วยกันไม่ใช่แค่ทำให้เธอยิ้มแต่ต้องทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยและมีคุณค่าเวลาที่อยู่กับคุณ เธออาจดูเข้มแข็งแต่ลึกๆแล้วก็แค่อยากให้มีใครสักคนเข้าใจ ผู้หญิงบางคนพูดน้อยยิ้มเยอะไม่บ่นไม่โวยวายแต่จริงๆแล้วเหนื่อยและคาดหวังว่าคนรักจะสังเกตเห็นแม้จะไม่พูดเธอไม่อยากต้องร้องขอความรักอยากให้คุณเป็นคนที่รู้ใจ ไม่ใช่แค่รู้จัก การสื่อสารคือกุญแจของทุกความสัมพันธ์ ความรักจะพังไม่ใช่เพราะหมดรักเสมอไปแต่เพราะไม่เข้าใจกันและไม่ยอมพูดกันตรงๆ ดังนั้นอย่าเดาอย่าคิดแทนอย่าปล่อยให้เรื่องเล็กๆบานปลายเพราะความเงียบหรือทิฐิลองเป็นฝ่ายเปิดใจก่อนแล้วคุณจะเห็นว่าเธอพร้อมจะเข้าใจคุณเช่นกัน สุดท้ายนี้ความรักที่ดีไม่ต้องสมบูรณ์แบบแต่ต้องซื่อสัตย์และเต็มใจ แค่คุณตั้งใจดูแลหัวใจของใครสักคนให้ดีซื่อสัตย์และพร้อมปรับตัวในวันที่ไม่เข้าใจกันมันก็มากพอที่จะทำให้ความสัมพันธ์ยั่งยืนได้นานกว่าที่คุณคิดแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ